นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้า คุณจะสังเกตได้ว่าสายหมอกลงมาปกคลุมที่นี่ไปหมด พร้อมกันนั้นยังมีเสียงนกกระจอกที่มันกำลังบรรเลง บอกให้คุณว่าได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องได้ตื่นนอนแล้ว และนี่ก็เป็นสวนหลังบ้านของพ่อยายศรีกับแม่ยายสา ที่เขามาอาศัยอยู่ที่นี้เป็นจำนวนล้นแล้ว เขาเรียกกันที่นี้ว่าหมู่บ้านเซมากุเตะ รัฐฟลอริดา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนี้ก็คือสายลมแห่งเดือนมกราคม มันพัดเอาความหนาวเข้ามา พร้อมกันนั้นมันยังสร้างความลำบากให้คนอยู่ที่นี้เป็นจำนวนไม่ใช่น้อย เพราะบางคนนั้นถึงเวลาอาบน้ำถึงต้องหำหดกันเลยทีเดียว สายลมแห่งมกรายังคงพัดมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย พร้อมกันนั้นเราก็จะเห็นว่าต้นยอดบักกะถิน ได้เห็นยอดกฐินแล้วก็อดคิดถึงตำบักหุ่งบ่ได้ พอเอาตำบักหุ่งมากำกับยอดกฐิน บักกะถิน มันช่างเข้ากันเลยทีเดียว มันคงอร่อยไม่ใช่น้อย นอกจากนั้นเราก็ซูมเข้ามาดูว่ามันมีอะไรอยู่ในต้นพร้าว ปกติมันจะมีตัวเงินขึ้นไปอยู่ในตรงนั้น แล้วเราก็มาเห็นนกพิราบที่มันกำลังลงมาสับกินอาหารที่เขาเฮ็ดเหี่ย บางทีมันก็บินลงมา2ตัวบ้าง 3ตัวบ้าง 4ตัวก็มี 5ตัวก็มี นอกจากนั้นเราก็มาเที่ยวสวนสาธารณะ และก็มาเจอไอ้จระเข้ เห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าได้เอามาปิ้งย่างคงจะอร่อยน่าดูไม่ใช่น้อย ย่างแล้วเอาเหล้าขาวมาคงจะอร่อย แต่เราก็คงได้แต่คิดเท่านั้น นี่ก็เป็นทุ่งนา ได้เบิ่งแล้ว มันพาให้คิดถึงบ้าน เพราะว่าเราจากมาที่นี้เป็นจำนวนโดนแล้ว นี่เป็นบรรยากาศในช่วงค่ำ ผมบอกเวลาว่าได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องได้ไปอาบน้ำ ขอคนละ1แชร์1ไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ